สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ ช่องช้างน้องปุ๋ยน่ารักนะคะ วันนี้พามาแอบดู พี่ปุ๋ยนะคะ วันนี้พี่ปุ๋ยอยู่คนเดียว พี่สมใจยังไม่มาค่ะ นางทำท่ามองซ้ายมองขวาอีกแล้ว ไม่เห็นเพื่อน นางเป็นคนที่อยู่ตัวเดียวไม่ได้เลย เป็นช้างที่อยู่ตัวเดียวไม่ค่อยได้ ต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยนะคะ วันนี้สมใจไม่อยู่นี่ กินหญ้ามั่ง หันซ้ายหันขวา วันนี้นะคะ ช่วงเช้าๆ เป็นวันศุกร์ เออ วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดีที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ มาดูสาปุ๋ยแต่เช้าเลยวันนี้ วันนี้นางอยู่คนเดียวค่ะ มองซ้ายมองขวาอยู่ จะร้องแล้วค่ะ จะร้องส่งเสียงแล้ว นางอยู่คนเดียวไม่เป็นค่ะ พี่สมใจไม่อยู่ วันนี้ได้ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ เอายาฆ่าเหานะคะ ล้างสระให้เขาที่หางค่ะ ค่อนข้างที่จะคันมากเลย หางหลุดหมดแล้วค่ะ แหว่งหมดแล้วค่ะเนี่ย แต่ก่อนก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้เริ่มแหว่งแหว่งหาง คันค่ะ คัน คันเหาค่ะ อยู่คนเดียว เงาเงา อยู่คนเดียวโดดโดด มองซ้ายมองขวาค่ะ พี่สมใจยังไม่ดู ตอนนี้ต้องยืนค่ะ ต้อง ต้องยืนอยู่ใกล้ๆเขา แล้วก็ค่อยๆเอาอาหารให้เขาไม่งั้นก็จะร้องค่ะ เพราะว่า นางไม่ค่อยจะเคยอยู่คนเดียว ไม่ชอบการที่ยืนอยู่คนเดียว วันนี้พี่สมใจจะเข้ามาช้าหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าลุงไปเกี่ยวหญ้ากำลังมาค่ะ ยังไม่ได้พาเข้าไปอาบน้ำ โยนต้นสับปะรดแล้วก็แล้ว โยน หญ้าให้แล้วก็แล้วนะคะ ตอนนี้ รู้สึกจะ เริ่มหรือละเริ่มอีกแล้วค่ะ หันซ้ายหันขวา นางอยู่คนเดียวไม่เป็นค่ะ นางปุ้ยน้องปุ๋ย อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และกดกระดิ่งอ่าเพื่อไม่พลาดลงคลิปใหม่ๆนะคะ นางจะร้องอีกแล้วค่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรก็ไม่ได้นะคะ ตัวใหญ่จริงค่ะ แต่ว่าขี้กลัวนะคะ นางไม่ค่อยไม่ชอบอยู่คนเดียว ต้องยืนอยู่ใกล้ๆเขาค่ะ คอยเอาหญ้าเอาต้นสับปะรดให้ไม่งั้นจะร้องอีกค่ะ วันนี้ก็จะไปเฝ้าดูน้องยิ่งรักอีกนะคะ เพราะว่าน้องปวดท้องมาตั้งแต่คืนก่อนแล้ว แต่ว่ายังไม่คลอดเลยค่ะ แต่ถ้ายังไงก็จะเก็บ ถ่ายคลิปลงมาให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่คลอดเลยค่ะ เมื่อคืนก็ไปเฝ้าจนดึกดื่นไม่ได้หลับไม่ได้นอน ก็ตั้งน้องทำท่าปวดท้องเป็นช้างแม่ลูกใหม่นะคะ แม่ใหม่ก็เลยค่อนข้างที่จะคลอดช้านิดนึงแต่ถ้ายังไงก็จะเก็บ ถ่ายคลิปมาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องช้างน้องปุ๋ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ ช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป น้องยิ่งรักมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ